จ้าเปลือกบางๆเนื้อเหลืองๆเลยจ้า
สวย
เปลือกบางมาก
ครับวันนี้มาลงตลาดนัดครับผม ตลาดนัดหนองใหญ่
ฝนตกเงียบหน่อย
ฝนตกครับเงียบครับวันนี้ หนองใหญ่ชลบุรีครับผม ใครอยู่ละแวกนี้มาได้เลยนะครับผม ลงตลาดนัดครับวันนี้ ฝนตกก็พอมีคนเดินครับผม เงียบหน่อยครับวันนี้ฝนตก ชุดนี้เนื้อสวยครับ กลมๆ ลูกกลมสวยกว่าเมื่อวานครับผม ให้ ไล่แกะให้ลูกค้าครับโอเคครับ